สวัสดีค่ะ วันนี้หิมก็จะมาเล่าเรื่อง ผีถ้วยแก้วนะคะ ค่ะ พูดถึงเรื่องผีถ้วยแก้วนี่ก็เป็นเรื่องที่ส่วนใหญ่คนก็พูดกันต่อๆมาใช่ไหมคะ เอาเข้าจริงๆหยิมก็ เคยแต่ได้ยินเหมือนกันค่ะ เพราะว่า กลัวจนไม่กล้าลองเล่น เพราะตอนเด็กและตอนวัยรุ่นนี่คือ เหมือนกับเคยได้ยินประสบการณ์ที่เขาเล่นผีถ้วยแก้วกันจริงๆ พบเห็นสิ่งแปลกประหลาดจริงเกิดอาถรรพ์และ ต้องบาดเจ็บและเสียชีวิตจริงๆก็เลยไม่กล้าเล่นผีถ้วยแก้วค่ะ แต่ว่าตอนมสองเนี่ย เคยเล่นในนั้นนะคะผีเหรียญ ผีเหรียญนี่สำหรับเด็กมัธยมในยุคนั้นคือตอนอายุสิบสี่ปี สิบสาม สิบสี่ปีนี่ตอนนี้อิ่มสามสิบหกมันก็ผ่านมาประมาณ ยี่สิบสามปี ในยุคนั้นนี่คือเขาจะฮิตเล่นผีเหรียญกันนะคะ แต่มันจะมีคาถาของมันนะคะ เหมือนคาถามันจะขึ้นต้นด้วยนะโมพุทธยะหรือเปล่าเนี่ยแหละ จำไม่ได้ละ แต่มันจะต่อยาวเลยค่ะ แล้วมันก็จะต้องท่องกันอยู่ประมาณ สักสามครั้ง แล้วก็ท่องไปเรื่อยๆมั้งคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ประสบการณ์การเล่นผีเหรียญเนี่ย มันเกิดขึ้นจริงก็คือ เพราะว่าเคยเล่นกันอยู่สองสามครั้งและเคยเปลี่ยนกลุ่มเพื่อเพื่อนที่เล่นผีเหรียญ เพราะในยุคนั้น คือไม่มีใครกล้าเล่นผีถ้วยแก้ว เขาก็จะเล่นแค่ผีเหรียญเพื่อที่จะถามในสิ่งที่อยากรู้อะค่ะ แล้วส่วนใหญ่ก็มักจะเล่นกัน หลังโรงเรียนเงี้ย คืออาจจะเล่นตอนพักหรือตอนโรงเรียนเลิกเนี่ยค่ะ ถ้าตอนโรงเรียนเลิกมันก็เป็นช่วงเย็นมันก็ จะโพลเพลหน่อยเนาะ ในเรื่องของผีเหรียญเนี่ย ตอนนั้นนี่อิ่มเล่นกับเพื่อนที่จำได้แม่นก็คือ ตอนมสองอิ่มอายุสิบสามปีเนี่ย ก็จะเล่นกับเพื่อนที่ชื่อว่าเอและฝนเนี่ยค่ะ เป็นเพื่อนสนิทมากเลย เพื่อนรักเลยเนี่ยแหละ อืม เราก็ อยู่ๆฝนเนี่ยแหละ มันก็เป็นคนออกความเห็นว่าลองไหมเงี้ย เพราะมันมีคาถา มันได้คาถามา คาถาในการที่จะเปิด เล่นผีถ้วยผีเหรียญเนี่ยนะคะ เหมือนกันค่ะในในในยุคนั้นก็จะรู้ว่าถ้าจะเล่นผีถ้วยแก้วอ่ะ มันจะต้องมีกี่คนที่นั่งเล่นและต้องมีการเขียนตารางอะไรเพื่อที่จะถามผีอ่ะ มันจะต้องมีแบบเป็นตัวอักษรพยัญชนะอะไรเงี้ยที่เขาจะเขียนเขียนกันเนี่ยนะคะ แล้วก็จะมีแก้วใช่ไหมคะถ้าเป็นผีถ้วยแก้วแก้ว แล้วก็เขาจะมีคาถาของเขาเฉพาะแล้วก็มีเวลาในการเล่นด้วย คือไม่ได้มาเล่นกลางวันแน่ๆ ทีนี้ผีถ้วยแก้วไม่มีในยุคนั้นนี่ถ้าเป็นเด็กๆไม่มีใครกล้าลองเล่นค่ะเพราะว่า มันเคยมี ประสบการณ์การได้ยิน เรื่องที่เกิดขึ้นจริงว่าคนที่ทดลองเล่นผีถ้วยแก้วแล้วมันมีอาถรรพ์ตามมาก็คือถ้าไม่บาดเจ็บก็ต้องเสียชีวิตเงี้ยเกิดขึ้นจริงก็ไม่มีใครกล้าเล่น อย่างเรามากสุดก็ในเมื่อเพื่อนชวนเล่นผีเหรียญก็คือใช้เหรียญ เหรียญ ตอนนั้นนี่ใช้เหรียญบาทค่ะเหรียญบาทมันจะเป็นเหรียญใหญ่ด้วยค่ะเหรียญค่อนข้างใหญ่ด้วยในยุคนั้น ใหญ่เท่ากับ เหรียญสิบบาทในสมัยนี้เลยมั้งอืม ใช้เหรียญบาทเล่นแล้วก็จะมีคาถาซึ่งก็จะเป็นคา คาถาเฉพาะของการเปิด เปิดเหมือนเขาว่าเปิดเชิญวิญญาณผีมาสิงในเหรียญเนี่ยอืม ตอนนั้นรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดฝนมันจะเป็นคนเขียนตาราง มันจะต้องมีตารางที่ที่สำหรับ วางเป็นกระดาษแผ่นหนึ่งอะค่ะสำหรับวางเหรียญลงไป แล้วในตารางที่เป็นกระดาษนั้นอะเขาก็จะเขียนเป็น อักษรเป็นพยัญชนะต่างๆอะค่ะเป็นวรรณยุกต์เป็นอะไรเงี้ยเพื่อที่เราจะถาม ถามผีเกี่ยวกับเรื่องที่เราอยากรู้แล้วผีก็จะไปจะพาเหรียญอะไปตรงจุด นั้นแล้วก็เราก็จะต้องเอา พยัญชนะกับ สระหรือวรรณยุกต์เนี่ยมามาต่อกันแล้วมันก็จะได้เป็นประโยค อืมในตอนนั้นก็เชื่อกันว่าเล่นแล้วเกิดขึ้นจริงเนี่ยนะ มันก็เลยเล่นกันต่อๆมา วันนั้นนี่หยิมจำได้ว่าหยิมเล่นอยู่กับฝนแล้วก็เอเนี่ยแหละ โดยที่ฝนเป็นคนชวน ฝนมันก็เตรียมเตรียมอะไรเสร็จละ พวกนั้นเราก็ เราก็เลยเตรียมเหรียญวางไว้บนกระดาษแผ่นนั้นนั่นแหละ แล้วก็เริ่มพูดคาถากันเนี่ยค่ะ พอ พอพูดคาถาแล้วก็ เราก็ให้ถ้าจะไม่ผิดอิ่มเหมือนกับว่าให้เอเป็นคนถามในสิ่งที่อยากรู้เนี่ย อืมเพราะเอมันก็กระตือรือร้นที่อยากจะรู้เนาะ ก็ ก็ให้เขาถาม อยู่ๆก็ คือ เออเราลืมเล่าไปนะ ขี้ลืม ลืมเล่าไปว่าวิธีการจะถามได้เนี่ย ตอนบริกรรมคาถาเนี่ย นิ้วชี้ของทุกคนก็คือเล่นกันสามคนนะคะ นิ้วชี้ของทุกคนอยู่ที่เหรียญนะคะ วางไว้บนบนผิวเหรียญนะคะ แต่ห้ามกดเหรียญนะคะ เพราะเหรียญจะไม่เดิน คือเราก็วางนิ้วชี้กันแบบ เหมือนกับแตะ แตะ แตะไปที่เหรียญเหมือนกับคล้ายๆเราจะ พาคือเหมือนกับอัญเชิญวิญญาณเข้าสู่เหรียญแล้วก็จิตเราก็เชื่อมไปกับ วิญญาณที่เราต้องการถามอะไรเงี้ย อันนี้ในลักษณะของการเล่นผีเหรียญนะคะ ก็เหมือนผีถ้วยแก้วมั้งที่จะใช้นิ้วหรือมือวางเบาๆบนแก้วแล้วแก้วจะเคลื่อนไปเองเงี้ยค่ะ ตอนที่เอานิ้วกันก็นิ้วชี้กันสามคนนะคะวางลงไปที่บนบนพื้นของ เหรียญบาทอันใหญ่ๆในสมัยนั้นนะคะ วางไปแต่อิ่มจะวางเบาๆ ซึ่งแน่นอนว่าเราไม่รู้หรอกว่าเพื่อนเราอะมือหนักหรือมือเบา อืม พอบริกรรมคาถาเสร็จอะถ้าจะไม่ผิดมันจะขึ้นต้นด้วยนะโมพุทธยะนี่มั้ง อืมแล้วอะไรต่ออีกยาวมาก ยาวมากจริง จากนั้นต้องท่องประมาณสามครั้งแล้วก็ขอ ขออัญเชิญอะไรก็พูดไปเงี้ย แล้วให้เอถาม เอมันก็ถามเสร็จแล้ว ตอนแรกมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ ก็มองหน้ากันว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเงี้ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นสักอย่างเลย ก็คิดว่าสงสัยมันไม่ได้ผลอะไรเงี้ย แต่แบบแป๊บหนึ่งสักพักเนี้ยค่ะ เหรียญมันเคลื่อนอะ ค่อยๆเคลื่อนไปอะ เคลื่อนไปแบบที่ตัวพยัญชนะเนี่ย เออ เราก็เลยมองหน้ากันสามคนเนี่ย คือในหัวอิ่มเริ่มคิด ว่า วิญญาณนี่ลงมาจริงหรือเปล่าหรือเพื่อนเราเนี่ย สักคนหนึ่งแบบดันดันเหรียญกันไหมเนี่ย ก็มองหน้าเลยถามกันว่าใครดันเหรียญเปล่าอะไรเงี้ย ก็แบบส่ายหน้ากันก็มองกันแบบเวอร์เวอร์แบบไม่มีใครดันเหรียญอะไรเงี้ย คือพยายามทุกคนก็บอกว่าตัวเองไม่ได้ดันเหรียญแต่อิ่มนี่รู้ตัวอยู่แล้วว่าอิ่มไม่ดันเหรียญอยู่แล้วนะคะ ไม่ดันเหรียญเพราะว่าเราชิวนิ้วเราวางแบบเบามากด้วย แล้วเราก็ดูนิ้วเพื่อนเราก็มันก็ไม่ได้กดเหรียญกันนะ เนี่ยค่ะ คือไม่ได้มีการกดกดลงไปที่น้ำหนักลงไปที่เหรียญแบบวางนิ้วชี้กันแบบเบาๆ ก็เลยมองหน้ากันเนี่ย ก็คิดว่าเออมันอาจจะ วิญญาณอาจจะมาจริงๆละอะไรเงี้ยคือคิดตอนนั้นนะ แต่แต่ตอนนั้นคิดไม่ได้กลัวค่ะ เอออาจจะมีหวั่นใจเล็กน้อย ว่าเอ้าเราเผชิญกับสิ่งอะไรอยู่แต่ตอนนั้นนี่ถามว่ากลัวไหมไม่กลัวเพราะว่าอยากรู้มากเลยเรื่องที่ถามว่ามันจะเป็นจริงไหมแล้วเขาจะรู้ในระดับไหนเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็ เขาก็ตอบคำถามของเอ๋ปรากฏว่าตอบในสิ่งที่เอ๋ต้องการอยู่แล้วก็ เออ เราก็ต้องมา มารอดูว่า เอ๊ะ มัน มันใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ย อืม คือพอเพื่อนถามจบ อิ่มจำไม่ได้ว่าอิ่มถามด้วยหรือเปล่านะ จำไม่ได้จริงๆค่ะตอนนั้นอะ คือแล้วสักพักหนึ่งเราก็พอได้ พอเพื่อนเพื่อนได้คำตอบที่ต้องการ แล้วก็อัญเชิญเขากลับไป อัญเชิญวิญญาณเขากลับไปเหรียญก็จะหยุดนิ่งเลย นิ่งไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เราก็ ถามอิ่มยังสงสัยมันก็ถามเพื่อนอิ่มอยู่นั่นแหละว่า ดันเหรียญเปล่าวะเอ๋หรือว่าฝนมันดันเหรียญหรือเปล่าวะคือถามเพื่อนไปตรงๆเพื่อนมันก็ปฏิเสธมันส่ายหน้าว่ามันไม่ได้ดันไม่ได้ดันแล้วมันไม่มีเหตุผลที่จะต้องดันนะจะทำไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ย อืมเพราะไหนๆก็คือทุกคนก็อยากได้คำตอบในใจของตัวเองก็ จะดันทำไมใช่ไหมอะไรเงี้ยอืมก็เล่นกันอยู่แค่สามคนอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนั้นที่คุยกันนะในในสมัยนั้นอืม แต่เหมือนอิ่มจะจำได้ว่านอกจากจะเล่นกับกลุ่มเพื่อนเนี้ย ครั้งหรือสองครั้งแล้วเคยไปเล่นกับกลุ่มเพื่อนอื่นนะ แต่ไม่ขยับเขยื้อนเลยค่ะ ไม่รู้ว่าคาถามันผิดหรือ มันไม่มีวิญญาณมาลงหรืออะไรยังไงเนี่ย ไม่รู้เลยอืม แต่ส่วนผีถ้วยแก้วนี่บอกได้เลยว่าไม่กล้าเล่นจริงค่ะ ในยุคนั้นนี่มันมีการเล่าถึงการเล่นผีถ้วยแก้วที่มันแม่นมากเลยเพราะว่า ผีคือเขาเชื่อกันว่าผีตายโหงก็คือผีตายด้วยวัยก่อนวัยอันควรเนี่ยค่ะด้วยอุบัติเหตุหรือ เอ่อ ส่วนใหญ่จะเป็นอุบัติเหตุแหละเขาเรียกว่าตายโหงเนาะตายก่อนวัยอันควรนะคะไม่ใช่จากโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเขาจะเรียกว่าตายโหง อุบัติเหตุหรือฆาตกรรมหรือโดนฆ่าหรือโดนทำร้ายร่างกายแล้วตายอะไรเงี้ยเขาเรียกตายโหงอืมตายแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวอะไรประมาณเนี้ยแหละอืม มักจะมาอยู่ใน ถ้วยแก้วเวลาเล่นผีถ้วยแก้ว ทีนี้ระดับความแม่นนี่แม่นยำสูงมากคือถามอะไรตอบได้หมดเหมือนอับดุลเลยถามอะไรตอบได้แต่ เขาบอกว่าบางทีมันควบคุมไม่ได้แล้วเกิดอาถรรพ์ตามมาคือของพวกนี้มันค่อนข้างจะมีอาถรรพ์ตามมากับคนเล่นค่ะเช่น คนเล่นอาจจะได้รับบาดเจ็บหลังจาก จบการเล่นผีถ้วยแก้วก็อาจจะไปเจออาถรรพ์หรือสิ่งโชคร้ายต่างๆตามมา หรือบางคนเสียชีวิตอะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาในการเล่นผีถ้วยแก้วก็เล่นกันตอนกลางคืนด้วยค่ะ เขาจะมีเวลาการเล่นของเขา ซึ่งอิมก็จำไม่ค่อยได้ว่าต้องเป็นเวลากี่โมงหรือต้องเที่ยงคืนเป๊ะหรือเปล่าเงี้ย แล้วมันจะมีจำนวนคนที่ต้องนั่งเล่นด้วย แล้วตารางก็ต้องเขียนแบบต้องทำเป็นพิธีเป็นเรื่องเป็นราว คือ คือคนจะเล่นผีถ้วยแก้วได้ต้องตั้งใจมากๆอะ แต่มันเป็นสิ่งที่วัยรุ่นในยุคนั้นคือพูดถึงกันนะคะ แต่ว่าถามว่าพวกผู้ใหญ่ในยุคนั้นรู้จักผีถ้วยแก้วไหม เหมือนกับผู้ใหญ่ในยุคนั้นเขาไม่ค่อยสนใจอ่ะ อืม ถ้าผีในความคิดเขาคือ ก็จะมาก็มาเลยไม่ต้องมาเล่นลองของอะไรเงี้ย เขาจะถือว่าถ้าถ้าอย่างลักษณะการเล่นผีถ้วยแก้วมันก็เป็นการลองของอย่างหนึ่งอะค่ะ ว่าจะมีของจริงว่า เพราะว่าหนึ่งในคนที่มานั่งเล่นด้วยมันก็ต้องมีสักคนแหละที่จะคิดลองของในใจว่า เอ๊ะมันจะมาจริงไหม แน่จริงมาสิ หรือมันจะแม่นหรือเปล่าเนี่ย มันจะต้องมีสักคนที่คิดอย่างนั้น ซึ่งมันค่อนข้างจะทำให้เกิดผลแย่ๆร้ายๆตามมา เพราะว่าเขามักจะเตือนกันว่าสิ่งที่มันเหนือไปกว่า เราจะมองด้วยเห็นด้วยตาหรือในทางประจักษ์เนี่ยค่ะ เขาไม่ให้ไปท้าไปลองดีเงี้ย อืม เพราะว่ามัน มันมักจะมีอาถรรพ์หรือมีอะไรตามมาด้วยอะไรเงี้ย อืม ก็เลยวัยรุ่นในยุคนั้นก็เลยอย่างมากสุดเล่นในโรงเรียน เพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็เชื่อกันอยู่แล้วว่าในโรงเรียนวิญญาณจะค่อนข้างเยอะนะคะ เล่นมากสุดก็ผีเหรียญนี่แหละ แต่ประสบการณ์ที่หยิมเจอคือตอนนั้นคือเหรียญมันขยับของมันได้เองเลย เหรียญมันขยับของมันได้เอง ไปของมันเองเลยค่ะ ไปของมันเองโดยที่ไม่มีใครใช้น้ำหนักนิ้วดันมันอะ อืม นั่นแหละ มันก็ขยับของมันได้เอง อืม ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แต่ อันนี้ก็ต้องเอาชื่อเรื่องผีถ้วยแก้วนำก่อนเพราะคนไม่รู้จักผีเหรียญ หรืออาจจะมีที่รู้จักเคยเล่นกันมาแต่ก็น้อยมากที่จะรู้จักเป็นเรื่องเป็นราว แต่พอเอ่ยชื่อว่าผีถ้วยแก้วและผีเหรียญก็เล่นในลักษณะเดียวกับผีถ้วยแก้ว แต่เพียงแต่ว่าเราใช้เหรียญบาทเล่นเงี้ย ซึ่งไม่ใช่บาทเล็กเหมือนสมัยนี้นะคะ บาทสมัยก่อนมันบาทใหญ่อะค่ะ อืม ฟังดูคล้ายๆอำนาจบาทใหญ่เลยเนาะ ค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ เล่าให้ฟัง ถามว่าเกิดอาถรรพ์หลังจากนั้นไหม ไม่เกิดนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าวันนั้นเป็นวันที่เล่นแบบอย่างถูกต้องด้วย แล้วก็อัญเชิญวิญญาณเข้าถูกต้องตามคาถาทุกอย่าง แล้วอัญเชิญวิญญาณออกอย่างถูกต้องด้วย มันก็เลยจบลงด้วยดี แล้วก็คำถามไม่มีอะไรมากสำหรับเด็กวัยรุ่นก็คำถามเรื่องการเรียน การเรียนเป็นหลักอะค่ะ การเรียนแล้วก็ ความรักอะไรอย่างเงี้ย กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไป อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าผีถ้วยแก้วก็ยังเป็นเรื่องที่ น่ากลัวอยู่อะค่ะ วันนี้ก็จบการเล่าเรื่องผีเหรียญเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับผีถ้วยแก้วก็ ลองเล่าให้ฟังก็ได้ค่ะ หมายถึงประสบการณ์ตรงจากการที่เคยเล่นและเคยเจอ เจอเหตุการณ์ณขณะเล่นด้วยค่ะ